บางทีเราต้องแจ้งช่างด้วยอะนะคะว่าเรายังรู้สึกเคืองๆอยู่อย่างอันนี้เคสนี้มีตรงนี้ เห็นไหมเอียงมาทางนี้หน่อยค่ะกล้อง นี่ตรงนี้ที่มันเคืองๆอยู่ อย่างที่บอกถ้าเจ็บบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวจะหยุดให้ทันทีเนาะ
เขาเหลือตอไหมล่ะ
ไม่ได้เหลือต่อค่ะ
เขาตัดไม่หมด
ไม่ได้
เขาไม่น่าจะตัดตรงนี้
อ๋อ
<laughs> เขาแค่เคลียร์หน้าเล็บแล้วเขาก็ ลงสี
ไหวไหมคะ
ได้เลย
จะพยายามตัดให้ไม่ ไปยุ่งกับ เล็บที่ทามานะ
<laughs> น่าจะไหวค่ะ
จะได้ตังแทน เจ็บไหมจ๊ะ
ได้
อีกนิดนึงค่ะเหลืออีก 20% ค่ะ อีก 10% ค่ะ โอเค ไหวไหมคะ เรียบร้อยค่ะ
ไปไหนละ
สบายเล็บขึ้นไหมคะสบายขึ้นนะหายเลยนะ